กราบสวัสดีพี่ๆป้าๆน้าอาสุผู้สุคนเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามารับชมช่องนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันสุผู้สุคนเนาะจ้า มาจ้ามื้อนี้สิพามากินกุ้งสะดุ้งเนาะค่ะ กุ้งสะดุ้ง เมี่ยงกุ้งสะดุ้งเนาะจ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ น้ำจิ้มถั่วตัดเฮาคือเก่าล่ะจ้ะ เหนียวๆ อืม แซ่บค่ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น มาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ อืม กุ้งหวานค่ะ บ่ต้องลวกสุกคักเนาะจ้ะ สะดุ้ง เอาต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาเลยค่ะ อืม สองโตไปเลย โอ้ คำใหญ่แท้ อืม โหระพา อืม อืม กินเมี่ยงขาดบ่ได้ก็คือ ขนมจีนนี่แหละเนาะค่ะ เหนียวคัก อืม อืม โอ้ยขนมเส้นถูกน้ำ เละ มาแล้วค่ะความเผ็ด อืม หวานหอมกุ้ง น้ำจิ้มแซ่บ อืม อิ่มแล้วล่ะค่ะ กุ้งมันแน่นไวเนาะค่ะ เก็บไว้ไปกินต่อ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ